แล้วมันพอได้มากลับมาเล่นแบบนี้มันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเติมเต็มต่อเป็นเพลงยากเพราะว่าเราเองก็เคยอยู่ในจุดที่เล่นไปแค่3เพลงแต่ครบชั่วโมงแล้วเพราะว่าที่เหลือพูดเลย ที่เขาไว้หลังคือไม่ใช่ว่าเป็นพี่หรือว่าเป็นอะไรหรอกไม่ใช่ว่ามาก่อนเลยแต่อาจจะน่ารำคาญเรื่องเวลาเขาเลยไว้หลังสุดเลย
สวัสดีค่ะน้องนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหม
ดีครับดีคือตัวนนท์ต้องบอกว่านนท์โชคดีตรงที่ว่าในช่วงที่มีสถานการณ์ก็ยังได้มีโอกาสครับ พาเพื่อนๆในวงอะไรไปเล่นดนตรีอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็คิดถึง feel แบบเล่นดนตรีต่อหน้าคนแหละ แล้วมันพอได้มากลับมาเล่นแบบนี้มันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเติมเต็มอะไรเงี้ยใช่
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก้าวเข้ามาแล้วเห็นแฟนๆรอแบบชม
ก่อนเล่นอะกดดันก่อนเล่นกดดันแต่ว่าพอเริ่มแล้วทุกอย่างมันก็ดีครับทุกอย่างมันก็ดีเพราะว่าหนึ่งเลยคือโซเอาค่อนข้างเร็วแล้วก็พอโซเอาเร็วเราก็ยิ่งรู้สึกดีใจแหละมันก็ใจมันมาแล้วแต่สิ่งที่มันตามมาก็คือความกดดันด้วยแต่ว่าโดยรวมพอไปก็แฟนๆก็น่ารักเหมือนอย่างตอนนี้ก็ทุกคนก็ยังรอข้างหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเพิ่มจำนวนรอบด้วยสำหรับตัวเอง
อ๋อครับใช่ใช่3ป่ะครับ3ใช่ไหมครับใช่ครับ3 รอบ
แน่นทุกรอบเลยของเราเก้าอี้อาจจะเกินออกไปข้างนอกเลย
ดีแล้วผมเกณฑ์หน้าม้ามาด้วยเราจะเห็นคนดูที่ซื้อบัตรจริงแค่10คนเท่านั้นนะนอกนั้นเป็นเครือญาติผมทั้งนั้น
วันนี้ค่ะเตรียมเพลง มาโชว์เยอะแค่ไหนเอ่ย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งนนตอบเป็นเพลงยากเพราะว่าเราเองก็เคยอยู่ในจุดที่เล่นไปแค่3เพลงแต่ครบชั่วโมงแล้วเพราะว่าที่เหลือพูดอะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็รู้สึกว่าแล้วแต่เรากันให้แบบคนดูนำไปอะไรเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะเหตุการณ์นี้จึงทำให้เราต้องปิดท้ายคอนเสิร์ตด้วยมันอาจจะเลย1ชั่วโมงที่เราได้วางไว้
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาไว้หลังคือไม่ใช่ว่าเป็นพี่หรือว่าเป็นอะไรหรอกไม่ใช่ว่ามาก่อนเลยแต่อาจจะน่ารำคาญเรื่องเวลาเขาเลยไว้หลังสุดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะกับการวันนี้เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่มากครับเต็มที่มากแล้วก็วันนี้ก็นอกจากนนท์ดีใจกับพี่ๆในค่ายด้วยอะไรเงี้ยครับน้องๆที่มาเล่นวันนี้ก็จะมีน้องเฟิร์สน้องนินิวใช่ไหมครับมีพี่ๆวงมีนด้วยอะไรเงี้ยคือผมว่าทุกคนก็เหมือนแบบคิดถึงคนดูแหละแล้วก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
LOVEiS มากที่แบบจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยให้นนท์ได้มีโอกาสกลับมาเล่นต่อหน้าคนแล้วก็ให้เพื่อนๆในวงได้เล่นดนตรีด้วย
ถ้าถามว่าเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในวันนี้คืออะไร
สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดในวันนี้เหรอคือตรงนี้นี่แหละ เพราะผมมีปัญหากับการที่ต้องมาคุยอย่างนี้เราคนเยอะแล้วเราไม่เจอคนเยอะล้อมเราแบบนี้นานมากครับกลัวโควิดมากพูดตรงๆกลัวมากครับ
อ่ะแน่นอนยังเหลืออีกรอบนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เหลืออีกวันหนึ่งครับแต่2รอบใช่
ก็คือฟิตดูแลสุขภาพอย่างดีเลยเตรียมโชว์แบบปิดท้ายไปเลย
เท่าที่ได้เท่าที่ได้ ในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยครับก็ต้อง ยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวนนท์อาจจะไม่ได้เป็นในสายของแบบดูแลสุขภาพมากเพราะหลักๆพอช่วงที่มันหยุดไปนนท์โฟกัสที่ครอบครัวอะไรเงี้ยอยู่กับพ่อมากขึ้นอยู่กับแม่มากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะกับขาที่เคยได้รับอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้าง
ก็นั่นแหละฮะนั่นคือเหตุผลที่เราจะไม่มีเพลงเร็ว dance dance กันในช่วงนี้ก่อนหนึ่งเลยคือเข่าเราด้วยสองเลยคือด้วยมาตรการครับทุกคนยังต้องยืนห่างยืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนกดเขาให้แค่โยกหัวเบาๆใช่ไหมฮะเพราะนั้น เราก็เลยอาจจะลงเพลงลงมาอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาได้ฟื้นตัวแล้วก็คนได้ไม่ต้องรู้สึกว่าถูกบิ้วมากอะไรเงี้ยเราอยากให้มาดูโชว์แล้วรู้สึกว่าสนุกไปกับเราโยกไปกับเราเท่านั้นพอไม่อยากให้แบบโอ้เต้นจอยกันข้างๆอะไรมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
แต่หลายๆคนแฟนๆก็บอกเองว่าไม่ว่านนท์จะขยับหรือไม่ขยับกระแสหรือความสนุกสนานก็คือยังคงเต็มเปี่ยมตลอดเลย
ใช่โอ้สาธุครับ สาธุแล้วฮะ สนุกบ้างไม่สนุกบ้างแล้วแต่ครับลองผิดลองถูกกันไปเพราะก็ไม่เจอมนุษย์นาน เล่นคอนเสิร์ตแบบไม่เจอมนุษย์นานอ่ะบางทีมันก็ต้องมีเคมีที่บางทีเราต่อไม่ติดเพราะอย่างปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่ได้เล่นกับคนดูมา2ปีครับ2ปีเนี่ยแฟนๆบางคนเรียนจบแล้วนะ เรียนจบบางคนเนี่ยฝึกงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะต่างกันแล้วเขาก็โตในอีกวัยนึงอ่ะกับการตัวผมเหมือนกันตัวผมก็รู้สึก2ปีที่หายไปก็เป็น2ปีที่ผมรู้สึกผมแก่ขึ้นมาก ผมเริ่มนั่งบนสนามหญ้านิ่งๆได้เป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมจากวัยเด็กๆที่เราทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็แบบ ประหลาดดีครับซึ่งก็ต้องทำความรู้จักใหม่กับตัวของคนดูแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเลยคือรู้สึกดีใจที่คนดูให้การตอบรับเราอยู่เสมอคือทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตมีอะไร ตัวบัตรมันจะรันเร็วมากครับซึ่งอันนั้นมันเป็นกำลังใจที่ดีนอกเหนือจากนนท์นะคือทีมงานเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าการกลับมาจัดคอนเสิร์ตเป็นเรื่องที่ยากครับอันนี้พูดแบบเบื้องหลังเลยกว่าจะเกิดสักคอนเสิร์ตหนึ่งหลังจากที่เจออะไรมาหนักหนามากใน2ปีมันยากจริงๆซึ่งนึงก็ต้องยอมใจให้กับทีมงานครับต้องให้เครดิตกับทาง Love Is ทางทีมงานเบื้องหลังพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้อีกสองรอบนี่คือโชว์เหมือนกัน
โชว์เหมือนกันไหมเหรอผมพยายามจะให้เหมือนกันแล้วกันเอางี้ดีกว่า ผมพยายามจะให้เหมือนกันดีกว่าคือหลักๆมันก็เพลงอะครับเพลงเราก็จะมีเซตที่เราเล่นกันแต่ว่าในแง่ของเคมีต่างๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นในนั้นรายละเอียด detail มันก็อยู่ที่เคมีคนดูอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเพลงพิงบ้างดีกว่าค่ะเป็นยังไงคะ
ถ้า เพลงพิงเหรอครับก็ดีมากเลยครับวันนี้30ล้านใช่ไหมครับ30ล้าน dislike 100ล้านไปแล้วครับ หลักๆดีใจแหละครับดีใจเพราะว่าเป็นเพลงที่ เป็นงานที่ละเอียดเยอะที่สุดในปีนี้นะครับในปีนี้เพราะว่าเราต้องทำมาเพื่อตอบโจทย์กับละครอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ ต้องให้เครดิตพี่ๆทีมงานเบื้องหลังด้วยแล้วก็ตัวพี่แอมด้วยครับที่เขียนเพลงนี้มาตั้งแต่รอบแรกมันทำให้ ผมทำงานง่ายขึ้นเยอะ อะไรเงี้ย
พูดถึงการร้องเพลงตัวเองกับเพ ละครมันต่างกัน
ต่างกันเพลงละครคือการทำตามโจทย์ละครครับแต่เพลงตัวเองคือทำตามโจทย์ตัวเองเพราะนั้นมันก็ต่างกันแต่ว่าบางทีก็เพลงตัวเองก็ยากกว่าเพราะว่าโจทย์ที่เราตั้งไว้บางทีก็ยากอะไรครับอย่างตัวซิงเกิลที่นนท์จะปล่อยในปีนี้ก็วันที่25นี้อะไรเงี้ยก็เป็นเพลงที่สำหรับนนท์รู้สึกเป็นโจทย์ที่ยาก
spoil ได้ไหม
spoil ได้ไหมครับเรา on วันไหนฮะเรา on อย่าง25ไหมครับ ทุกคนสบตากันเองด้วยนะแปลว่าไม่ได้นัดกันมานะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะก็เป็นโจทย์ที่ยากแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังรู้สึก ไม่อยากกักสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะคือคนดูก็บ่นบ่อยมากว่าร้องให้ง่ายกว่านี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนักดนตรีเวลาเราไปเล่นไปเจออะไรเงี้ยโอ้เพลงพี่โคตรยากเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เราสามารถทำอะไรได้มากเราก็ควรทำเพื่อเป็นการแบบปักหมุดหมายให้ตัวเองอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นรสชาติใหม่ที่แฟนๆไม่เคยได้ลิ้มลองเลยใช่ปะ
คุณกำลัง spoil ทีละนิด รสชาติใหม่ไหมล่ะครับเป็นรสชาติของนนท์ธนนท์ในวัย25ผมไม่รู้ว่าใหม่ไหมแต่ว่าอาจจะรู้สึกเข้มข้นมั้งครับผมว่ามันมีความเข้มข้นบางอย่างด้วยความที่ตอนที่เราทำเพลงนี้เป็นช่วงที่
อืม
ปกติเราทำเพลงเราก็จะทำเพลงไปด้วยทัวร์ไปด้วยแต่ปีนี้เป็นปีที่เรามานั่งทำเพลงกันจริงๆอ่ะซึ่งอันนี้ก็เพลงนี้ก็ได้พี่ณครับมาเขียนแล้วก็ที่สำคัญก็ whole process ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นคุณเจนพัฒน์จาก Mad Puppet ครับใช่
Feel good ไหมคะ feel good
Feel Good ไหมเหรอครับอันนี้ไปรอฟัง ผมตอบเหมือนดาราไหม
อ่า โอเคค่ะงั้นสุดท้ายฝากผลงานแล้วก็ฝากนนท์ให้มาดีกว่ารอบสุดท้ายเลย
ก็ ฝากผลงานไปด้วยนะครับ25พฤศจิกายนนี้นะครับซิงเกิลใหม่ของนนท์นะนี่ก็จะเป็น เรียกเขาเรียกอะไร ปฐมทัศน์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวของอัลบั้มแรกของนนท์อย่างเงี้ยครับก็อยากจะฝากด้วยทุกคนไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญแบบขอบคุณคนฟังคนดูทุกคนมากๆจริงๆตัวนนท์รู้สึกดีใจมากเลยที่ตลอดในข้อจำกัดหลายๆอย่างตัวงานของเรายังสามารถเติบโตได้ก็ด้วยคนฟังนั่นแหละครับขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ตัวนนท์ด้วยในเพลงต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตสักครู่
ได้ครับ